สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้า วันพุธที่ แปด พฤษภาคมนี้ วันนี้เช้ามากเกิน นะครับ นี่ขึ้นมานี่ เจ็ดโมงยี่สิบ เองนะพี่ เช้าอย่างนี้ก็ดีนะ ผมจะได้มีเวลาเล่าข่าวพี่ฟังด้วย อันนี้สื่อสารถึงพี่ๆในห้องนิดนึงนะครับว่า ราคา พี่คงเห็นแล้วว่าถ้า ไม่ได้เกิดไฮใหม่ ไม่ได้เกิดโลใหม่ แล้ววิ่งอยู่ในโซนนี้นะ ทั้งคืนนะพี่ เผลอๆยันเช้า ไม่ใช่เผลอๆยันเช้า ถ้าไม่มี break high ใหม่ ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเพิ่มนะ เผลอๆทั้งอาทิตย์ อ้าว แล้วตลาดนี้แล้วมันจะเหมาะ กับคนเทรดยังไงได้บ้าง เทรดสั้นอย่างเดียวพี่ เป็น scalping นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีโอกาสเกิดแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ อย่างแรกเลยกองทุน เอส พี ที อาร์ เมื่อคืนขายนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตันนะครับ คงทองที่ระดับ แปดร้อยสามสิบจุดสี่เจ็ด ตันนะครับ นี่เป็นราคาปิด สองพันสามร้อยสิบสี่ ตอนนี้ก็อยู่ สิบสี่ สิบห้า นี่แหละพี่ ก็มันทั้งคืนนะครับ ราคานี้ คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ นั่นคือ สามทุ่ม Federal Wholesale Inventory นะครับ เป็นตัวเลขอะถือว่ามีดีกว่านะครับ ตัวเลขเดิมติดลบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ติดลบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ในส่วนของสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่งตัวนี้ไม่ได้บอกอะไรเลย จะบอกทีนู่น สามทุ่มครึ่ง ตัวเดียว Crude Oil Inventory นะครับ หรือสต็อกน้ำมันดิบตัวนี้นะครับ ตัวเลขเดิม เจ็ดจุดสาม million คาดการณ์จะออกมาติดลบ หนึ่ง million แบบนี้คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองแล้ว สี่ทุ่มจะมีการแถลงจากคุณฟิลิป เจฟเฟอร์สัน ท่านนี้ก็เป็นประธานเฟดสาขาเช่นเดียวกันนะครับ สัปดาห์นี้ อ่า เดี๋ยวเล่าอันนี้ก่อน เที่ยงคืนครึ่ง จะมีการแถลงนะครับ จากคุณลิซ่าคุกนะครับ ในคืนนี้นะครับ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลย จะเป็นความเห็นของประธานเฟดสาขาแต่ละท่าน และพี่ลองฟังดูเลยว่าเมื่อวานช่วง ช่วงบ่ายมั่ง เล่าเรื่องนี้พี่พี่ฟังกันอยู่ว่าแต่ละท่านมีความเห็นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คงได้เห็นกันหมด ไม่มีใครพูดเลยนะ เรื่องจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยปีหนึ่งสองครั้ง อ่านข่าวไทยนี่คือไม่รู้ตอบไม่ได้ เดี๋ยวกระทบคนอื่นเขา อันเนี้ยวันเนี้ยมันเช้าไง ผมเล่าให้ฟังแล้วกัน เมื่อคืนจะมีคุณนิวแคชเคอรี่นะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานเฟดสาขา มินนีแอโพลิสนะครับ ท่านก็ได้กล่าวไม่ได้ต่างจาก ประธานเฟดสาขาหลายๆท่านที่สามารถลงคะแนนนะ dot plot นะนะครับผม ก็ท่านก็มองว่า เฟดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะคงอัตราดอกเบี้ยต่อไปแบบนี้ในระยะยาวจนกว่า บรรดาเจ้าหน้าที่ ทั้งกลุ่มเขาเนี่ยจะเห็นว่าเอออัตราเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะมีโอกาสปรับตัวลงสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ถึงจะมีการ ปรับ ลดอัตราดอกเบี้ย หนูนี่พยายามพูดช้าๆทีละคำเลยนะ ไม่ใช่แค่ท่านนี้นะพี่หลายท่านนะครับแต่ว่าอันนี้ ล่าสุดแล้ว อย่างพอพูดเรื่องเฟดไปแล้วเนี่ยเรามาว่าในส่วนของ อิสราเอล กับข่าวหลักๆตอนนี้ถ้าไม่เศรษฐกิจก็สงครามแล้วพี่มีอยู่สองอย่างนะครับในส่วนของสงครามเอา ไหนเขาว่ามันจะ มันเจรจากันแล้วนี่น้องก๊อฟในเรื่องปล่อยตัวประกันอะไรอ่ะมันไม่ลง มันมันบทสรุปมันไม่ได้แต่มันได้คุยแล้วไงพี่นะครับ อย่างวันนี้วันที่ วันนี้วันที่แปดเมื่อวานนะครับ ก็ตัวแทนการเจรจาของอิสราเอลเนี่ยเขาเดินทางไปที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์เรียบร้อยแล้วเมื่อวาน เพื่อเจรจาการหยุดยิงนะครับและปล่อยตัวประกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่คุณเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยเขากำชับรัฐมนตรีอิสราเอลเลยนะ ว่า ต้องยืนหยัดในเรื่องของเงื่อนไข ในการปล่อยตัวประกัน นะครับส่วนเขามีบอกรับประกันความมั่นคงโอ้โหอิสราเอลไม่มั่นคงได้ไง สหรัฐหนุนหลังอยู่นะครับ ส่วนในข่าวของคุณจอห์นเคอร์บี้นะครับซึ่งท่านเป็นโฆษกสภาความมั่นคงที่ทำเนียบขาวนะครับ เขากล่าวว่าอิสราเอลเนี่ยจำเป็นจะต้องแจ้งในการปฏิบัติภาคพื้นดินในเมืองลาฟานะเพราะว่า มีการ ลุกล้ำมีการยิงเข้าไปในพื้นที่นะครับในฉนวนกาซาในตอนนี้นะครับโอ้มี ประเด็นเลยคือในตอนนี้ ข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้ามันคุยกันรู้เรื่องเสร็จปุ๊บนะพี่เรื่องปล่อยตัวประกันก็ดีในเรื่องการจะไปถล่มกลุ่มฮามาสก็ดีเนี่ยซึ่งมันมีหัวเชื้อในการเจรจาอยู่แล้วพี่นึกภาพออกไหม เอาลองคิดง่ายๆทองตอนนี้ ที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยถ้าปราศจากข่าวเฟดจะเร่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยจริงเท็จไม่รู้ไม่รู้ใครออกมาพูดด้วยนะอันนี้เรื่องแรกนะ พี่ว่ามันจะขึ้นไหม สอง กำลังมีการเจรจากันอยู่ในการสงบศึกเนี่ยอยู่ๆบอกว่า คุยกันไม่ลงตัวไม่ลงรอยเนี่ยเอาข่าวนี้มาอย่างเงี้ย มีการอพยพคนด้วยถ้าไม่มีสองข่าวพี่ว่าทองจะขึ้นไหมพีดเองเลยครับ เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวตลาดเฉลยครับไม่นานครับเพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่ทองรูดเลยนะบอกก่อน มีเรื่องอะไรไม่มีแล้ว เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เมื่อวานสมาคมค้าทองเนี่ยพี่ลองดูเลยพอทุกทีนะสมาคมจะปรับแบบโอ้โหสิบกว่ารอบนะพี่เหมือนแบบทำงานทั้งวันนะเอางี้เลยอยู่ๆมาเนี่ยเหลือปรับอยู่ สามสี่ ครั้งเนี่ย เปิดมา สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ใช้ราคาปิด สี่หมื่นสี่ร้อย ตอน สี่โมงห้าสิบ เกือบ ห้าโมงนะครับรับซื้อคืน สี่หมื่นสามร้อย ถ้วน แล้ววันนี้ล่ะเนี่ย spot เนี่ยเท่ากันเลยเมื่อวานเปิด สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ แล้วใช้ราคาปิด สองพันสามร้อยสิบสี่จุดห้า ขณะนี้อยู่ สองพันสามร้อยสิบห้า เช้านี้นะ แต่ค่าเงินบาท สามสิบหกจุดแปดแปด ใช่ไหมครับ โอ้ ตอนนี้สูงกว่านี้อีกพี่ ในตอนนี้นะครับ เอาถ้าเป็นแบบนั้นนะ spot gold เท่าเดิม ค่าเงินบาทที่ยังคงอ่อนค่า spot gold ปรับตัวขึ้น เอ้ย spot gold อ่ะปรับตัวลง แต่ว่าค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าขึ้น ปูสลับ ส่วนมากสมาคมไม่ชอบเปิดราคาเดิมหรอก บอกเลย มักจะบวก ถ้าเปิดราคานี้นะ สิบสี่ นะ ค่าเงินบาทประมาณเนี้ย ผมว่าวันนี้เปิดมีโอกาสเบรก เอ้ย มีโอกาสปรับขึ้น ห้าสิบ บาท โดยประมาณส่วนมากเขาชอบเป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเราดูกัน อ่า เข้าเรื่องเลย อันเนี้ย สิ่งที่พี่ๆเห็นในตอนเนี้ย พี่ดู สามสิบหกจุดเก้าห้า มันจะไม่ขึ้นให้เหรอ ต้องขึ้นนะ ไม่ใช่ แปดสิบ กว่านะ นี่ เก้าสิบ กว่านะ เช้าเนี้ย ผมก็เลยมองว่าเช้านี้สมาคม ถ้าสปอตเปิด สิบ สิบสี่ สิบห้า อย่างนี้นะ ห้าสิบ บาท ไม่น่าเกิน ไม่น่าลดด้วย ผมตีบวกค่าเงินบาทอย่างเดียวเลยนะครับ ในภาพนี้ผมทำการวัดอันนี้น้องสอนให้เลย ด้วยความที่มันเช้า มีเวลาพูดพี่ ไม่ ไม่รีบ ในชุดนี้ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ extension หรือแบบยืดนะครับ อยากรู้ว่าในการวัดเป็น harmonic X ลงมา A เด้งชุดนี้ทั้งชุดเลยนะ รวบเลยเนี่ย B รู้ได้ไงอะก๊อฟว่ามันต้องเป็นตรงนี้ ก็มันถอยน้อยไง ดูง่ายๆเลย พอวัดแล้วเนี่ย การขึ้นชุดนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นขึ้น X ลงมา A ในความยาวของ B เนี่ย สูงเกินครึ่งทาง เห็นใช่ไหม พอมันสูงเกินครึ่งทางเนี่ย มันมีโอกาสตรงเนี้ย เราจะรู้ว่าชุดถัดไปอ่ะ มันจะขึ้นสูงไม่สูงจะอยู่ที่เนี่ย หล่นลงมาเป็นซิกแซกเนี่ย C มันสั้น ถ้า C มันลึกเนี่ย อันเนี้ยขึ้นไม่เท่าไหร่หรอก สามสิบเจ็ด บาทสลึงนี่ผมเอาสุดแล้วพี่ แต่ประเด็นว่า C มันดันสั้น และ B เนี่ยมันยาว เห็นไหม มันยาว C มันสั้นปุ๊บ ฉะนั้นชุดเนี้ยมันจะต้องสูงกว่าความยาว จุดเริ่มต้น พี่ๆในห้องกระดาษมาโน้ตนะครับ พี่เจอบ่อยนะครับ โดยเฉพาะทองเนี่ยพี่เจอบ่อยสุดเลยนะ คนที่เทรดคู่เงินด้วยนะ currency ในสมการการคิดชุดนี้นะครับ โดยเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ตอนนี้อยู่ สามสิบหกจุดเก้าห้า ผมมอง สามสิบเจ็ดจุดสองห้า เนี่ย สองหก เนี่ย ทางผ่านครับ ผมว่ามันเป็นต้านมันเจอไปแล้วไง แล้วมันพักตัวน้อย จำกันได้ใช่ไหมว่า ไอ้ขึ้นเนี่ยไม่มีปัญหา เราอยากจะรู้ว่าจะขึ้นต่อสูงไม่สูงดูการถอย ถ้าถอยน้อยๆ สามสิบหก แปดแปด แปดเก้า สามสิบหกจุดห้าหก ห้าเจ็ด ถ้ามันได้แค่นี้ แล้วเริ่มมีการเด้งขึ้นขอให้พี่รู้เลยว่า สามสิบเจ็ด สลึงเนี่ยเกิน โอกาสขึ้นไปเนี่ย ผมเอาเป้า สามสิบแปด หนึ่งสี่ เลย ผมว่าเนี่ยน่าจะมาประมาณเนี่ย ถ้าเบรกนะครับ ต้องเบรกนะ สามสิบเจ็ด สลึงเนี่ย ผมเอานี่เลย สามสิบแปด บาท ต้องเจอ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นแสดงว่า ส่งผลดี ส่งผลบวก เดี๋ยวมีคนถามอีก ส่งผลบวก หมายความว่าไง ส่งผลลบว่าไง ส่งผลบวกคือ มันดีต่อ การขึ้นของราคาพี่ดีต่อทองนะพูดง่ายๆเลย ฉะนั้นถ้า spot gold เนี่ยปรับตัวลงเราจะเห็นเลย อย่างตอนนี้นะครับ ราคาทองคำแท่งมันลงไม่เยอะหรอกพี่ จริง แสดงว่าแนวรับโซน สามหมื่นเก้าพัน กว่าเนี่ยก็น่าเก็บแล้วนะงั้นนะสำหรับทองคำแท่งนะ อันนี้แนะนำไว้ให้นะครับ ก็พี่ดูเลยบาทอย่างนี้ ถ้า spot gold ขึ้นนะพี่ว่ามันจะลงนะแท่งอะไม่ลงหรอก บอกเลยนะครับ ลงก็น้อย หล่นลงมา ซื้อได้หรือเปล่า เป็นอย่างนี้ เวลาที่เราลงทุนทองคำแท่งอันนี้ผมพูดถึงแบบเผื่อใครที่ เพิ่งจะหันเหจากตลาดหุ้นมาลงทุนในทองอะไรเงี้ยนะครับ เวลาทองอ่ะ เวลาที่มัน peak ไล่ๆราคาเงี้ย พี่พี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ แต่ถ้าไล่ซื้อเจ็บ มันจะเคลี้ยงลงมาเลย แต่พอถึงแนวรับกลัวแต่จะหล่นลงต่อกัดฟันเลยพี่ ถ้าแนวโซนที่มันสมเหตุสมผลนะ และการลงทุนในตัวสินทรัพย์ที่มันเป็นทองเนี่ย แนะนำเป็น speculator ดีกว่านะ เป็นเป็นเป็นเก็งกำไรจะดีกว่านะครับ ถือยาวมากๆนั่นคือคนที่มีเงินเย็นแบบเย็นมากนะ อย่างนั้น จบไปแล้วนะ คราวนี้มาดูในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู ใน time frame หนึ่งชั่วโมงพี่ดูทั้งคืน เมื่อวาน เมื่อวานทำประมาณเนี่ย ไอ้แท่งเนี้ยแหละ ประมาณ สองพันสามร้อยสิบสี่ เนี่ยแถวเนี้ยแหละ ที่ก๊อฟทำช่วงบ่าย สามสี่โมงประมาณเนี้ยครับ เนี่ยทั้งคืน เนี่ยพี่ดูเลย ตอนนี้อยู่ สองพันสามร้อยสิบห้า ประเด็นเล่าดีกว่า ถ้าพี่ๆที่ฟังช่วงบ่ายอยู่แล้ว พี่เพิ่งเบื่อนะ ให้คนอื่นเขาได้ทราบด้วย ถ้าความยาวข้างบนเนี่ย โซนบริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เนี่ยนะครับ มีการปรับตัวลงเป็นมุมมองผมนะ ผมมองว่าหล่นลงมาเนี่ยเป็น A เด้งทั้งชุดเนี่ยเป็น B ทั้งชุดเนี่ยเป็น C เป็น X A B C หนึ่งชุด วิ่งขึ้นสูงเกินไปหน่อย ผมมองว่าชุดนี้ต้องเป็น complex บางอย่าง ขึ้นตรงนี้ผมก็มองว่าเป็นซิกแซกใช่ไหมผมมองว่านี่เป็น X แล้วรวบทุกคลื่นเลย ผมมองว่าเนี่ยเป็น A ประเด็นคือชุดเนี้ย ผมมองว่าไอเนี่ย ความสูงเนี้ยน่าจะเป็น B คำถามหลายคนอาจจะมองว่าเอาเป็น B ทำไมเองไม่ใส่ไปเลย B ไม่รู้ไง ขึ้น B จบหรือยัง ไม่รู้จริงๆนะ เนี่ยพี่ดูนะ ผมสอนให้ วิ่งขึ้นแล้วพักแล้วขึ้น เฮ้ย ไอ้นี่ก็ B ได้เดี๋ยวน้องก๊อฟ แล้วถ้าเกิดอันนี้มันลงน้อยๆเนี่ย มันอาจจะขึ้นทั้งชุดแล้วพักแล้วขึ้นต่อ ขึ้นมาโซนนี้ แต่ความสูงไม่ได้เบรก B อาจไม่จบก็ได้ ฉะนั้นเวลาที่เรา label กราฟนะครับพี่ พี่ไม่ต้องเชื่อผมด้วย ถ้าเราวัดทุกการขึ้นลงเลยนะ โอกาสที่เรา bias อะ มันจะสูงมากพี่ แล้วเสร็จแล้วเราก็ตกลงนับถูกเปล่าวะ มันจะอารมณ์นั้นเลย ถ้าเขาจะเคลื่อนที่นะ ก็ปล่อยเคลื่อนที่เลย มันก็มีหลายคลื่นนะ ที่บางทีผมอะก็วัดไม่ถูก นับเลยนับมันดูนับยากๆจังเลยวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็มีเครื่องมือตัวอื่นใช่ไหม harmonic ก็มีฟิโบนัชชีก็มี มีเยอะแยะเลยพี่ pattern พื้นฐานมีเต็มเลย อยู่ที่เหมือนเราจะออกรบอะครับ ถ้าเรารู้เยอะกว่าในเรื่องของกลยุทธ์ก็ดี หรืออาวุธในการออกรบก็ดี มันก็ทำให้เราได้เปรียบในการที่เราจะชนะสงครามถูกไหม แต่ถ้าหากว่าเรากำลังจะออกรบเนี่ย พระเจ้าช่วยปืนก็ไม่มี มีมีดสั้นอยู่อันหนึ่ง วิ่งถือเลยไงเหรอ โอ้โห ฝั่งนู้นมาสอยตะไกตายแล้วมั้ง เอานี่ ไปต่อนะครับ ประเด็นเลยคือ แล้วเนี่ยก๊อฟมัน สองพันสามร้อยสิบสี่ สิบห้า เนี่ยตกลงมันจะลงได้หรือเปล่า เป็นอย่างนี้ ถ้าโซนบนเนี่ย เมื่อกี้ก็พูดค้างไว้ ถ้าโซนนี้มัน B ใช่ไหมพี่ บริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบ เนี่ย โซนเนี้ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เนี่ย โซนเนี้ย ถ้าเคลื่อนที่อยู่ในกรอบ อยู่ที่เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้าเลือกข้างบน จะมีแนวต้าน สองพันสองร้อย สองพันสามร้อยสามสิบหก สองพันสามร้อยสี่สิบสาม อาจขึ้นได้ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง พี่ๆในห้องโน้ตนะครับ ถ้าเบรกสูงกว่านี้ขึ้นอย่างเดียว ถ้าสูงกว่า สองพันสามร้อยห้าสิบสอง นะ ไม่ต้องคิดเลยนะ ถ้าเบรกได้นะ มันขึ้นอย่างเดียวเลย เผลอๆจะซื้อทันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย อีกเคสหนึ่ง ในเมื่อเขาหลุดกรอบนี้ลงมาแล้วเนี่ย และ test เมื่อวานที่ให้ไว้เนี่ย รับที่ผมให้เมื่อวานนะ สองพันสามร้อยสิบสี่ และ สองพันสามร้อยห้า ผมใช้คำนี้ว่า ถ้ายังไงก็ได้อะ มันดูทรงขึ้นไม่ได้ถูกไหมครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า สองพันสามร้อยห้า นี่จะเป็นรับสุดท้าย สองพันสองร้อยแปดสิบหก ไม่ใช่ ไม่ใช่สุดนี่นะ ตรงเนี้ยจะเป็นรับสุดท้ายแล้ว ถ้าหล่นลงมาจริงสำหรับคนที่ชอบซื้อ พี่กัดฟันบีบจมูกกดกึกเลย กั้นใจซื้อ ถ้าหลุดจริงนะ โลเดิมเนี่ย ถ้าหลุดจริงมอบตัว คัดลอส มันก็ มันก็เจ็บไม่เยอะ แต่ถ้าหล่นลงมาสงสัยน้องมันบอกมันหลุดตรงนี้ก็เริ่มลงแล้วมั้ง ยังตัดสินใจไม่ได้เว้ย เฮ้ยแถวนี้สงสัยมันน่าจะลงจริงแล้วล่ะ เซลตามเลยแล้วกันสะบัดฟึบขึ้นมาหน้าแหกเลย ตลาดมันเป็นไซด์เวย์มันจะอยู่อารมณ์ประมาณนี้แหละพี่ กรอบหรือ wave structure ในตอนนี้โครงสร้างเขาอะนะ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง และ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ กว่า เอาไม่ต้องอ่ะ สองพันสองร้อยแปดสิบหก ก็ได้ เนี่ยคือกรอบของเขา ฉะนั้นมันจะตีกันอยู่อย่างเงี้ยแหละพี่ ชอบซื้อหล่นลงมาซื้อ ถ้ามันลึกคัด ขึ้นมาโซนสูงสูงขึ้นมาดูไปไม่ได้เซลก่อนละกันวะ เบรกได้จริงมอบตัวเหมือนกัน ง่ายไหมครับโอ้มีแค่นี้แล้ว จบแล้วนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง วี พี ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย ผมเอาผมพูดเคลียร์ไง อันนี้พูดจริงๆนะ ไม่ได้อวยตัวเองด้วย แต่ว่า เอ๊ะ เวลาเหลือ เหลือนิดนึง ขอนาทีนึงแล้วกันพี่ มีคนถามยังไม่เลิกเรื่องเนี้ย ว่า เนี่ยน้องก๊อฟเขามีมาลงทุนเนี่ยตามกลุ่มร้านทองที่แบบลง หนึ่งพัน สามพัน อะไรเงี้ย ผมออกตัวก่อนนะพี่ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเกี่ยวกับกลุ่มร้านทองที่พี่ถามทั้งนั้นเลยนะ จริงๆว่าผมเนี่ย เลี้ยงลูกอยู่บ้าน ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับใคร ใครจะไปเทรดที่ไหนนั่นเงินใครเงินมันเลย พี่ครับ มันไม่มีเรื่องง่ายขนาดนั้นหรอกพี่ เขาทำธุรกิจเป็นพันเป็นหมื่นล้าน เขาจะมาเอาพี่ทีละพันสองพันด้วยมาจ่ายปันผล ปันผลนี่คือออกทุกวันด้วยนะ คือแบบโอ้โห เก๊จัดใช้คำนี้เลย มัน มันไม่จริงหรอกพี่ มันเป็นมิตร มิตรนะนั่นน่ะ บอกไว้ก่อน คือถ้าอะไรที่มันดูง่ายเกินไปอ่ะ แบบอันนี้ก็ไม่ได้พาดพิงนะ ผมกราบขอโทษไว้ก่อนเลยนะ ประเภทแบบเปิดมาฟ้าวิบวับแสบตาเลย โอ้โห มีแต่กำไร ชวนเทรดเนี่ย เอาโชคดีเลยพี่ เวลาเทรดจริงๆอ่ะ ผมเชื่อคนที่ฟังผมอยู่ในตอนนี้แล้วเขาเทรดจริงๆ ตอนเทรดนะ มันไม่อยากคุยกับใครหรอกพี่ กดไปทีนึงอ่ะ ก็หลักพันหลักหมื่นแล้วอ่ะ อันนี้แบบปกตินะ แล้วคนเล่นเยอะๆ แป๊บๆเป็นแสนเงี้ย เป็นหลายแสน จะมานั่งคอยบอกคอย เชียร์อะไรคนอื่นนะ โอ้ย เก๊ พูดเลย นี่เทรดมาสิบห้าปีนะ ทำมาทุกตำแหน่งแล้ว กองทุนกองทุน ข่าวต่างประเทศวิเคราะห์ ผมทำมาหมดแล้วพี่ ทุกวันนี้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกแล้ว อันไหนดีมีประโยชน์ผมก็อยากมาเล่าให้พี่ๆฟัง และผมไม่เคยชวนใครนะ ผมบอกก่อน โชคดีเป็นของพี่ทุกคนนะครับ สิ่งที่จะเตือนมีเพียงเท่านี้แหละครับพี่ สวัสดีครับ